เห็ด
อันนี้คือเงาเห็ดครับระหว่างเห็ดกับคนครับ ผมใหญ่หรือน้อยเบิ้งเอาครับ
ก็
คนกับเป็นผู้น้อยๆนะครับเนี่ยเบิ้งเงาเห็ดครับ
เอาลีนเขาเลยไหม
ใหญ่ครับผม
อยู่ขอนย่างอยู่
เห็ดใหญ่เนาะ
ถ้าหวนน้ำมัน
เห็ดลิ้นแฮดครับ ผมแกงได้มกได้ครับ ผัดก็ได้ครับ
มันดอกงามๆแล้วก็ปล่อยมันเข่าแม่ก็บ่
เห็ดธรรมชาติ รับรองว่าแซ่บจนเลียมือครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไปถ่ายภาพนิ่งดอก
สวัสดีค่ะ
ผมทิดทำน้อยครับ YouTube ประจำคุ้มน้อยทางดำมื้อนี้อยู่กับคุณนายอบต
ค่ะ
ได้เฮ็ดเฮ็ดหยังก็
เฮ็ดลิ้นแฮด
เฮ็ดลิ้นแฮด คาดว่าสิกินมัดคุ้ม
กินมัดคุ้มแกงมื้อแลงใส่น้ำยานาง
แกงมื้อแลงใส่น้ำยานางใส่ผักกะแยง
แซ่บ ใส่ผักกะแยงใส่ผักขาจักหน่อย
เออไปได้มาแต่ไสก่อนครับเห็ดลิ้นแฮดนี่ครับ
กามันก็ออกอยู่บ้านค่ะออกอยู่ไอ้นี่
โอ้
ตอย่างตอต้นย่างเห็นไหม
มัน อาจจะเป็นเห็ดน้ำโชคก็ได้เด้อเนาะ
ถือเลขทุกงวดเด้อล่ะเฮ้ย
โอ
หนึ่งส้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอ้เบิ่งครับเบิ่งครับดอกใหญ่ขาวอัวสัวครับเป็นตะแกงแซ่บครับ เออ
สิบสี่ดอกครับในเงา
สิบสี่ดอกครับ อันนี้บ่ได้บอกเลขก็ได้บอกบ่ได้บอกหวยครับ ผมแต่ว่า
สิบสี่เฮียนกินคุ้มนี่
นับแล้วมันเป็นเอ่อสิบสี่ดอกครับ
จ้า
อืมก็นำเสนอ
นี่ดอกดอกดอกนี่สูงกว่าหมู่เนาะ
เพื่อเสียหูว่าแล้วนี่คือเห็ดลิ้นแฮดเห็นก็กินได้ครับ
เงาใหญ่เนาะ
กินได้หมกก็ได้แกงก็ได้
กินได้ค่ะแซ่บ
โอเคโอเคโอ้สุดยอดครับมื้อนี้
เกิดจากบ้านเฮานี่ล่ะเกิดขึ้นเองเพื่อธรรมชาติเพิ่น
ติดตามได้ช่องใดก็ครับทั้งพี่
ก็ อ่า
ถ้ามีภาพนิ่ง
ได้ได้ได้
เอ่อจากผู้บรรยายกับทิศทำน้อยว่าซั่นเนาะครับเนาะ
ช่องหนึ่งที่ทำน้อย
ช่อนหนึ่งทิศทำน้อย
ช่องสองคือ
ช่องที่สองกับธนมิตรบาร์เบอร์เนาะครับเนาะ
ธนมิตร
แบ
โอ
บาร์เบอร์
เบอร์
เค ฝากติดตามฝากกดไลค์นำเด้อพี่น้องป้องปายมีหยังดีๆก็สิมา
ครับ แล้วก็ ติดตามทั้ง ติดตามทั้งเฟซได้
ส่งข่าวให้พี่น้องฮู้คือเก่านั่นละ
จ้ามันนี่เพราะว่า
เอา
ไปหอดจอดถึง
มีสิ่งแปลก
แค่นี้สะก่อนเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะครับเนาะอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆอ่าขอบ
ไม่เฮ็ด
อันนี้คือเงาเห็ดครับระหว่างเห็ดกับคนครับ ผมใหญ่หรือน้อยเบิ่งเอาครับ
ก็
จะเอามาทำไม
คนกับเป็นผู้น้อยๆนะครับเนี่ยเบิ่งเงาเห็ดครับ
เอาลีนเขาเลยไหม
ใหญ่ครับผม
อยู่ขอนย่างอยู่
เห็ดใหญ่เนาะ
นั่นบอก
เห็ดลิ้นแฮดครับผมแกงได้มกได้ครับ ผัดก็ได้ครับ
มันดอกงามๆแล้วก็ปล่อยมันเข่าแม่
เห็ดธรรมชาติ รับรองว่าแซ่บจนเลียมือครับผม